ก็วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวเครื่องดื่มอันหนึ่งให้ได้ดูกันนะคะ ตอนนี้ฮิตในหมู่เด็กๆมาก ซึ่งมันเป็นเครื่องดื่มกาเฟอีนนะฮะ อย่าไปแดก เข้าใจนะ อันนี้เป็นเครื่องดื่ม Monster Energy นะฮะ แล้วก็มีคำเตือนหลังกระป๋องด้วย ห้ามดื่มเกินวันละ2กระป๋องอาจทำให้ใจสั่นนอนไม่หลับ เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่ม ผู้มีโรคประจำตัวหรือผู้ป่วยควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะฮะคำเตือนอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เด็กคนไหนที่คิดจะกินนะคะ อย่าไปแดก มันมีกาเฟอีน ใจสั่น แต่พวกกูเนี่ยต้องกิน นะฮะเพราะกูต้องทำงานเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูรสชาติกัน ว่ามันจะเป็นยังไง รสชาติอะไรของมันวะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็อร่อยดี นะคะ แล้วก็ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเด็กๆนะฮะ อย่าแดก